เคยไหมต้องแกล้งเฉย ทั้งที่ในใจแม่งโคตรอยากได้ ในนิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับองุ่น เจ้าสุนัขจิ้งจอกหิวมาก มันเห็นพวงองุ่นสุกฉ่ำห้อยอยู่สูง มันกระโดดแล้วกระโดดอีกแต่เอื้อมไม่ถึง สุดท้ายมันเดินจากไปแล้วพูดว่าองุ่นคงเปรี้ยว ไม่กินก็ได้ ฟังดูเหมือนมันไม่สนทั้งที่จริง ใจมันอยากได้จนแทบบ้า ก็เหมือนเราอะตอนที่แอบชอบใครแล้วเขาไม่ชอบตอบ เราก็บอกว่า ไม่เป็นไร จริง ๆ ก็ไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นหรอก หรือสมัครงานในฝันแล้วไม่ผ่าน เราก็ปลอบตัวเองว่า ดีแล้วแหละ ไม่งั้นคงเครียดตายเลย แต่เอาจริง ๆ คือเราเจ็บเราเสียดาย และที่พูดแบบนั้นน่ะเพราะมันง่ายกว่าการยอมรับว่า เรายังไม่ดีพอสำหรับสิ่งที่อยากได้ที่สุด บางทีองุ่นก็ไม่ได้เปรี้ยวหรอก แค่เรายังสูงไม่พอ อย่าเพิ่งตัดใจจากความฝัน แค่เพราะวันนี้ยังเอื้อมไม่ถึง เพราะทุกก้าวที่พยายาม คือการต่อบันไดขึ้นไป หาองุ่นลูกนั้น และสุดท้ายคนที่ไม่หลอกตัวเอง จะได้กินองุ่นที่หวานที่สุดเสมอ